สวัสดีเพื่อนๆที่ติดตามนะครับวันนี้เมธพาไปจะพาไปดูรถที่จะเติมน้ำมันเชื้อเพลิงที่เป็นรหัส b 2 0นะฮะควรคิดดีๆก่อนที่จะเติมนะครับสำหรับรถครันนี้เป็นเลโวนะฮะเป็นเครื่องรุ่นใหม่นะครับหัวฉีดของเลโวเนี่ยมี2เวอร์ชันนะฮะเวอร์ชันที่มีการถอดเปลี่ยนได้นะเป็น เป็นหัวฉีดที่เป็นแบบเหล็กนะครับกับอีกเวอร์ชั่นหนึ่งคือเป็นหัวฉีดที่เป็นพลาสติกนะฮะพวกหัวฉีดที่เป็นพลาสติกเนี่ยเวลาซ่อมแซมเนี่ยจะทําไม่ได้เลยนะเวลาเราจะถอดออกมาเพื่อจะทําการปรับหรือว่าเปลี่ยนอะไรข้างในไม่ได้ต้องเปลี่ยนทั้งหัวนะครับซึ่งจะมีมูลค่าในการเปลี่ยนแพงมากนะครับส่วนหัวฉีดที่เป็นโลหะนะครับ สำหรับคันนี้ที่ผมกำลังรีวิวให้ดูนะครับคันนี้ผมถอดอปัม๊มน้ำมันเชื้อเพลิงและก็หัวฉีดออกมาแล้วนะครับซึ่งตอนถอดเนี่ยกไ็ไม่ได้ถ่ายทําเพราะว่ามัน,มน,มนกล้องมันมีปัญหานะครับก็เลยไม่ได้ถ่ายทำให้เห็นตอนถอดนะครับแต่พอถอดออกแล้วนะครับรถคันนี้มีการเติม b ยีน,นะจะทำให้เครื่องยนต์เนี่ยสั่นนะครับตัวนี้เป็นปัม๊มคอมบอลเลวรุ่นใหม่นะ รุ่นใหม่ของเลโวนะครับซึ่งจะแตกต่างกับ v ีโกมากนะมีขนาดที่ใหญ่กว่าวีโก้นะครับแล้วก็มีการสลับซับซ้อนวงจรข้างในสลับซับซ้อนมากกว่านะครับตัว s c b a l วาล์วก็จะแปลเปลี่ยนไปนะ b c b วาล์ก wow ก็จะเป็นขนาดที่ใหญ่ขึ้นนะครับในส่วนของแกนของอตัวปัม๊มคอมเพลเนี่ยก็จะมีขนาดใหญ่ใหญ่กว่าเดิมนะครับแล้วก็ ตัว SV Valve วาล์วก็เนีี้ครับที่กำลังเห็นอยู่นี่คือ SV Valve วาล์วที่มีขนาดใหญ่นะครับในส่วนของหัวฉีดนะหัวฉีดจะเป็นคล้ายๆกับตัวฟอร์ดนะคล้ายๆจะเป็นฟอร์ดแล้วแต่ว่ายังเป็นโครงสร้างของตัวโตต้าวีโกอยู่นิดหน่อยนะครับแต่ก็ใส่ด้วยกันไม่ได้อยู่ดีนะครับในส่วนของน้ำมัน b ี0ี่เนี่ยรถ รุ่นใหม่เนี่ยยังยังไม่มีค่ายไหนออกมายอมรับนะว่าลองลองรับได้นะเต็มที่ก็คือ b 1 0นะครับฉะนั้นเพื่อนเพื่อนที่จะเติม b 1 0 b 2 0เนี่ยจะต้องอคิดดูให้ดีก่อนเติมนะครับเพราะว่ามันจะทำลายาชิ้นส่วนที่อยู่ข้างในนะครับเนื่องจากว่าหัวฉีดมันเป็นเข็มเล็กมันละเอียดนะครับเวลาเติมน้ำมันที่ไม่ใช้น้ำมันดีเซล ดีเซลเพียวๆเ,เนี่ยถ้ามีพวก B 1 0 B 2 0นะฮะที่เป็นรหัสอของน้ำมันเชื้อเพลิงที่ใช้อยู่ในขนาดนี้นะครับตัว B 1 0กับ B 2 0เนี่ยถ้า B 1 0นะ B 1 0บเติมอยู่ในรถภาคการเกษตรได้นะฮะไม่ว่าจะเป็นรถที่เป็นคู b เ t a ต้านะครับหรือว่ารถที่เป็นด i เรกอินเจ c ชั o นนะครับ พวกไดเร็กเนี่ยเติมได้อู่แล้วนะครับเพราะว่าไดเล็กเนี่ยตัวของหัวฉีดเนี่ยค่อนข้างที่จะมีโครงสร้างที่ขนาดใหญ่ไม่มีขนาดเล็กค่ไม่ไม่มีขนาดเล็กเหมือนตัวคอมมอนเรวนะครับโครงสร้างที่มีขนาดใหญ่เนี่ยเราสามารถที่จะ,จะใช้น้ํามันที่เป็นน้ํามันที่โมเลกุลมันใหญ่ก็คือพวก b 1 0 b 2 0อะไรประมาณนี้มันสามารถที่จะ สตาร์ทแล้วผลข้างเคียงเนี่ยมันมีน้อยประกอบกับถ้ามันมีเนี่ยเราสามารถที่จะทํา,าทการล้างแบบง่ายๆแต่ถ้าเป็นรถรุ่นใหม่ที่เป็นคอมมอนเรลนะครับคอมมอนเรลบางรุ่นก็จะมีการรองรับตัว B10 นะฉนเฉพาะ B10 นะฮะบียยังไม่มีตัวไหนที่ทําได้นะฉะนั้นเวลาเติมเนี่ยถ้าเติม B10 เนี่ยต้องระมัดระวังด้วยนะครับ ้าหัวฉีดของเพ,อเพื่อนเป็นหัวฉีดแกนเล็กหรือว่าเขาเรียกว่าเข็มเล็กเนี่ยมันก็จะทําให้แกนหรือว่าหัวฉีดเนี่ยมีปัญหารอบเดินเบามันจะทําให้รอบเดินเบาเนี่ยไม่นิ่งนะครับแต่ถ้าหัวฉีดของเพื่อน,เ,อนเป็นแกนหัวฉีดใหญ่เบอร์หัวฉีดที่เป็นเข็มใหญ่ก็ยังที่จะ,อะพอที่จะเติม b ส0ได้นะแต่ว่า b ย0เนี่ย อย่าไปเสี่ยงมันนะฮะต้องรออีกสักพักหนึ่งนะครับรออีกสักพักหนึ่งนะครับหลังจากที่มีการล้างตัวหัวฉีดแล้วก็ล้างตัวปัมม๊มคอมมอนเลเสร็จนะฮะผมก็จะทําการลิมเบอร์ที่บ่าวาวเหมือนเดิมนะฮะทุกคันต้องมีการลิมเบอร์เสร็จแล้วก็เปลี่ยนแหวนรองหัวฉีดแหวนรองหัวฉีดของ v i โก้กับเลโวจะแตกต่างกันมากนะครับวีโก้จะมีขนาดที่บางกว่าเลโวมีขนาดที่หนากว่านะครับขั้นตอนในการถอด หัวฉีไม่จมําเป็นต้องถอดฝาข้อบวาล์วเหมือนวีโก้นะฮะก็ลดขั้นตอนนี้แต่ไปเสียเวลาในการถอดปั๊มน้ํามันเชื้อเพลิงนะครับหลังจากที่ถอดน้ํามันเชื้อเพลิงเสร็จเดี๋ยวผมก็จะนํามาประกอบเพื่อจะทําการสตาร์ทเครื่องอีกทีนะครับผม ในการใส่แหวนรองหัวฉีดก็เหมือนกับวีโก้นะเหมือนกันนะครับแต่แหวนรองหัวฉีดเขาจะมีขนาดที่หนากว่าเล็กน้อยนะครับหลังจากที่ใส่แหวนรองหัวฉีดเสร็จเราก็ต้องใส่หัวฉีดเข้าไปนะหัวฉีดมีการปรับแต่งแล้วก็ล้างนะครับเพราะว่าเข็มมันเนี่ยเกือบจะเสียด้วยซ้านะฮะเพราะว่าน้ํามัน B10 หรือ b 2 0เนี่ยที่เติมเข้าไปเนี่ยมัน ไปอุดตันตรงเข็มของน้ํามันนะฮะฉะนั้นต้องมีการล้างหลังจากที่ล้างเสร็จเนี่ยเราก็จะต้องมาประกอบใหม่แล้วก็มีการแคลิเบตของตัวหัวฉีดนะฮะร,รวมทั้งปั๊มนะปั๊มก็ต้องถอดอเปลี่ยนตัวข้างในนะฮะฉะนั้นคิดก่อนเติมนะครับเพื่อนๆไม่งั้นเนี่ยเพื่อนๆก็จะเจอปัญหาเกี่ยวกับอรอบเดินเบาที่มันสั่นนะ หลังจากนั้นเดี๋ยวผมก็จะทำการสตาร์ทเครื่องเดี๋ยวก็มาฟังเสียงเครื่องกันนะครับผมครับหลังจากที่เครื่องยนต์สตาร์ทติดแล้วนะครับก็ไม่มีอาการของสั่นอีกเลยนะแล้วก็ ผมจะใช้เครื่องคอนเซิลเข้าไปดูข้างในนะวอก่อนที่ทำเนี่ยผมก็ดูครั้งหนึ่งนะครับตอนที่เครื่องมันสั่นเนี่ยมันจะสั่นตอนสตาร์ทครั้งแรกนะครับสำหรับตัว B10 B10 นะแต่เนื่องจากว่ากล้องผมมีปัญหาผมเลยไม่ได้ถ่ายทำตอนที่มันสั่นให้เห็นนะฮะแต่ว่าถ้ามันสั่นเนี่ยเราสามารถที่จะล้างได้นะครับแต่ทั้งนี้ทั้งนั้นต้องเป็นหัวฉีดที่เป็นโลหะนะครับหัวฉีดที่เป็นเหล็กเนี่ยจะ ทำการถอดออกมาล้างได้แล้วก็ทำการปรับแต่งได้หัวฉีดที่เป็นพลาสติกค,คล้ายๆกับหัวฉีดที่เป็นเ,เครื่องยนต์เบนซินเนี่ยจะไม่มีการล้างได้นะจะต้องเปลี่ยนค่าตัวในการเปลี่ยนเนี่ยค่อนข้างที่จะสูงเอาเรื่องนะครับสำหรับหัวฉีดรุ่นใหม่ที่เป็นเลเวอนะครับต่างกับหัวฉีดที่เป็นรุ่นเก่าที่เป็นตัววีโก้เนี่ยจะสามารถถอดเปลี่ยนเ,เข็มมันได้หรื่อ เปลี่ยนปลายของโฮชดได้นะครับเพื่อนๆที่จะเติม B10 B20 ก็คิดให้ดีนะครับถ้าจะเติม B10 เนี่ยควรจะเติมในปริมาณที่ไม่เยอะเกินไปแล้วก็เติมแบบผสมเข้าไปจะทำจะทำให้เครื่องยนต์เนี่ยได้รับความเสียหายน้อยที่สุดนะฮะเป็นการปรับเปลี่ยนการใช้น้ำมันนะนะนะในอนาคตอันใกล้นี้ผมคิดว่าน้ำมัน B10 กับบี20คงจะต้องเข้ามาแทนน้ำมันดีเซลนะฮะส่วนน้ำมันดีเซลก็จะต้องทยอยอการขายเนี่ยทยอยเหมือนว่าทยอยปิดการขายลงไปนะเหมือนกับครั้งหนึ่งเคยใช้แก๊สโซฮอล์91แล้วก็95แล้วก็น้ำมันเบนซิน91 95นะครับมันก็จะมาแทนประมาณนี้นะครับสำหรับเพื่อนๆที่จะเติมนะครับ ยังไงผมขอบคุณนะครับในการรับชมสนับสนุนช่องโดยการกดกดซับสไครต์หรือว่ากดติดตามนะครับแล้วก็กดแชร์นะแชร์ไปให้เพื่อนของเพื่อนที่อยู่ใน Facebook ได้รับชมกันด้วยนะครับแล้วก็ที่สําคัญนะกดไลค์ให้ผมด้วยหรือว่ากดชอบให้ผมด้วยนะถ้าชอบใจคลิปนะฮะก็ช่วยกันกดไลค์ like เยอะๆให้ผมนะฮะทุกไลค์เนี่ยจะเป็นประโยชน์กับผมนะครับ เจอกับผมได้ใหม่นะฮะคลิปต่อไปว่าผมจะทำเกี่ยวกับเรื่องอะไรคลิปนี้ผมต้องไปก่อนแล้วนะครับสวัสดีครับผม